มาแล้วครับสำหรับ Xpander GT ปี สองพันยี่สิบสาม นะครับกับราคาที่เพิ่มขึ้น หมื่นเจ็ดพัน บาทนะครับมีปรับเปลี่ยนอะไรบ้างเดี๋ยวพาไปดูกัน วันนี้นะครับแม็กนำมาเทียบให้ดูกันชัดๆเลยนะครับสำหรับ Xpander GT ครับขวามือนะครับเป็นตัว เอ็ม วาย ยี่สิบสอง กับตัวใหม่ล่าสุดของเรานะครับ Xpander GT เอ็ม วาย ยี่สิบสาม นะครับผม กับราคาตัวเก่านะครับ เอ็ม วาย ยี่สิบสอง เนี่ยราคาอยู่ที่ แปดแสนเก้าหมื่นห้าพัน บาท ตัวที่โชว์สีขาวนะครับจะเป็นสีขาวมุกราคาจะเพิ่มอีก หมื่น บาทนะครับสำหรับตัว เอ็ม วาย ยี่สิบสาม นี้นะครับสีขาวมุกนะครับก็จะเพิ่ม หมื่น บาทเช่นกันครับราคาค่าตัวของเขาอยู่ที่ เก้าแสนหนึ่งหมื่นสองพัน บาทนะครับสีขาวเพิ่ม หมื่น บาทก็จะเป็น เก้าแสนสองหมื่นสองพัน บาทครับ สำหรับ เอ็ม วาย ยี่สิบสอง นะครับไฟหน้าของเขานะครับจะเป็นไฟหน้าแบบฮาโลเจนนะครับแล้วก็ไฟเลี้ยวนะครับแล้วก็ไฟหรี่นะครับจะอยู่ที่คิ้วด้านบนแบบนี้นะครับ สำหรับตัว เอ็ม วาย ยี่สิบสาม ใหม่นะครับก็จะใช้ไฟหน้านะครับเทคโนโลยีเดียวกับตัว Xpander Cross นะครับซึ่งไฟหน้าของเขาเนี่ยจะเป็น T-shape แล้วก็มาพร้อมกับไฟ แอล อี ดี แบบนี้เลย ในส่วนของคิ้วด้านบนนะครับที่ตรงนี้เป็นไฟ Daylight นะครับเป็น แอล อี ดี แล้วก็ไฟเลี้ยวนะครับจะอยู่ที่ด้านล่างของตัวไฟ Daylight อีกทีหนึ่งครับ Xpander GT เอ็ม วาย ยี่สิบสาม นะครับยังมาพร้อมกับเทคโนโลยีนะครับไฟหน้าเนี่ยที่เปิดปิดออโต้ได้ด้วยนะครับแล้วก็ที่ปัดน้ำฝนนะครับเปิดปิดออโต้เช่นเดียวกันนะครับแล้วก็ยังมีกระจกนะครับมองหลังตัดแสงให้ออโต้อีกเช่นเดียวกันครับ สำหรับ detail ด้านหลังนะครับเล็กๆน้อยๆนะครับที่เปลี่ยนแปลงนะครับก็จะเป็นตัวฟอนต์ของตัวคำว่า Xpander นะครับที่จะมาในฟอนต์รูปแบบเดียวกับตัว Xpander Cross นะครับแล้วก็ตำแหน่งการติดตั้งนะครับก็จะสูงขึ้นมาจากตัวเดิมนิดนึงนะครับของตัวเดิมเนี่ยจะอยู่ที่ด้านล่างตรงนี้นะครับผม ในส่วนอื่นๆของรถทั้งสองรุ่นนะครับก็ยังอยู่ในออปชันเหมือนเดิมนะครับผมไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของเครื่องยนต์นะครับ หนึ่งพันห้าร้อย ซีซี เหมือนเดิมนะครับผมเกียร์ Eco Dynamic ซี วี ที เหมือนเดิมระบบช่วงล่างก็เหมือนเดิมนะครับผม สำหรับตัว เอ็ม วาย ยี่สิบสาม นะครับเราก็มีแคมเปญนะครับในเรื่องของดาวน์ต่ำให้นะครับฟรีแพ็กเกจบำรุงรักษาให้ด้วยนะครับแล้วก็ประกันภัยชั้นหนึ่งให้ครับแต่ถ้าลูกค้าชอบความคุ้มค่านะครับตัว Xpander GT นะครับปี สองพันยี่สิบสอง เรามีดอกเบี้ยพิเศษ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ สี่ ปีให้นะครับฟรีแพ็กเกจบำรุงรักษาให้ด้วยนะครับแล้วก็ประกันภัยชั้นหนึ่งนะครับแล้วยังแถมชุดแต่งให้อีกรอบคันด้วยครับ และยังมีอีกหนึ่งรุ่นนะครับก็คือเจ้าตัวนี้เลย Xpander Cross นะครับดอกเบี้ยพิเศษ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ สี่ ปีเหมือนกันครับผมแล้วก็ฟรีประกันภัยชั้นหนึ่งเช่นเดียวกันครับสำหรับลูกค้าท่านใดนะครับที่สนใจรถ Mitsubishi Xpander นะครับหรือ Mitsubishi ทุกรุ่นนะครับติดต่อแม็กได้ที่เบอร์โทร ศูนย์ เก้า เจ็ด หนึ่ง สาม เก้า สี่ เก้า สี่ สาม นะครับหรือลูกค้านะครับจะมาหาแม็กได้ที่โชว์รูม Mitsubishi Able Motor นะครับสาขาแจ้งวัฒนะนะครับ